กะดีวะกะนั่นกอดีวะกานั่นกดีวะกานั่นกะดีวะกานั่นกาดีวะกานั่นกดีวะกานั่นกาดีวะกานั่นกดีวะกานันกาดีวะกานันกะดีวะกานั่นกดีวะกานันกาดีวะกานันกะดีวะกานัน

Mamay, ay, bukas. Ah, sabi. Bonji. Ah. So, yun lang,